โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่ให้เราไปกดปุ่มตรงนี้
I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกองแท็บอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างเซิร์ฟวีใน Roblox นะครับแบบละเอียดเลยนะ ว่ามันมีการตั้งค่าอะไรในเซิร์ฟวีบ้างผมก็จะสอนไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมใช้ map นะครับของ One Piece World นะครับ ก็มาขอยืมมาสร้างเซิร์ฟวีหน่อยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟวีมันฟรีพอดีนะ ผมเห็นนะครับ ก็ขอยืมมาสร้างเซิร์ฟวีหน่อยละกันนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่ให้เราไปกดปุ่มตรงนี้นะครับ create private server นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดเนี่ย ผมขออธิบายก่อนนะครับ ว่าคำว่าฟรีตรงเนี้ยมันจะมีเขียน ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเขียนคำว่าฟรี มันจะอาจจะเปลี่ยนจากเขียนคำว่าฟรีเป็น สิบ Robux อ่ายี่สิบห้า Robux หรือร้อย Robux อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันขึ้นแบบนั้นก็เพราะว่านั่นก็คือราคาที่เราต้องจ่ายในการสร้าง private server นั่นเองนะครับ แต่ราคาที่ผมต้องจ่ายตอนนี้คือมันไม่มี เพราะว่ามันขึ้นคำว่าฟรีนั่นเองนะครับ ก็ให้เรากด private ไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าไอ้นี่คือ private server for free นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ เขาจะบอกมาอีกทีเนาะ แล้วนี่ก็คือ map นะครับ ที่เราจะสร้าง private server ส่วนนี้นะครับ ก็คือ name นะครับ ก็จะเป็นชื่อที่เราต้องการใส่เข้าไปนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะบอกถึง Robux ของเราตอนนี้มีสอง Robux นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือโลโก้ map นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ get now ก็คือกดตรงเนี้ยพอใส่ชื่อเสร็จปุ๊บ กดตรงนี้ก็คือสร้างเลย แต่กดตรงนี้ก็คือออกนะครับ ก็คือไม่สร้างเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเขียนชื่อไปมั่วๆเอานะครับ โอเคนะครับ ผมก็เขียนชื่อแบบนี้ไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ถ้าสมมติชื่อของท่านผู้ชมเนี่ย ได้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้กด get now ไปเลยนะครับ จากนี้นะครับเขาก็จะขึ้นมาว่าเราได้สร้างเซิร์ฟเวอร์ไอ้ทุยเราได้สร้างเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี อะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขาจะขึ้นว่า successfully นะครับ ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยอะไรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือชื่อ map นะ แล้วก็ private server for free เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ก็คือให้เรากด config config ก็คือให้เรากดเข้าไปตั้งค่าเลยนะครับ แต่ถ้ากดตรงนี้ก็คือเราจะไม่ต้องกดไปตั้งค่านะ พอกดตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะออกมาให้เราตรงนี้เลยนะครับ แต่แนะนำผมให้กดทางขวามากกว่านะนะครับ แล้วก็ออกมาเลยนะครับ ออกมาก่อนเพื่อให้ดูนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีการบั๊กไม่มีการอะไรเลยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราต้องเสีย Robux เผื่อมันมีข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้ออกมาดูก่อนเนาะ ให้มัน refresh ก่อนนะครับ ค่อยๆเข้าไปตั้งค่าเนาะ ไอ้นี่นะครับ พอกดมาตรงนี้นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือ configure นะครับ configure ก็คือให้เราเข้าไปตั้งค่าเหมือนทางซ้ายนั่นแหละที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ shutdown server นะครับ ก็คือปิดเซิร์ฟเวอร์เลยทุกคนไม่สามารถเล่นได้ แต่คือมันจะปิดแป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็จะเปิดเหมือนการ reset server นั่นแหละ แล้วก็ให้เรากด configure นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากด config เข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็คือหัวข้อนะครับที่เราใช้นั่นก็คือ config private server นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ server name ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือชื่อ map นะครับที่เราใช้สร้าง private server นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือเงินนะครับที่เราใช้สร้าง private server ไป ส่วนผมฟรีไม่เสียสัก Robux นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือกลับไปยังหน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรง allow joining เนี่ย ถ้าสมมุติเราปิดไปเนี่ย เราก็ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ถ้าสมมุติเราเปิดแล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้ ถ้าสมมติผมปิดไปแบบเนี้ย เดี๋ยวลองกลับไปให้ดู นี่นะครับ ถ้าสมมติผมปิดผมก็ไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ แต่ถ้าผมเปิดไป มันก็จะสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แต่คำเตือนนะครับ คนอื่นก็ยังไม่สามารถเข้ามาเล่นได้อยู่ดีนะครับ จนที่เราจะเปิดตรงเนี้ย friend allowing นะครับ ก็คือคนอื่นก็สามารถเข้ามาได้นะครับ แต่เฉพาะเพื่อนเราเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่เรา add ไปเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ หรือสำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเราแต่อยากให้เข้ามาแล้วก็กดตรงนี้นะครับ add people นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อนะครับ คนที่อยากให้เราเข้าไปไปนะ ก็เอาสมมติสักชื่อแล้วกันนะครับ ก็สมมติว่าชื่อคนนี้นะครับ wannabe me ใช่ไหมก็ให้เรากดมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด add อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ หลังจากที่ผมเพิ่มมาแล้วนะครับ คนนี้ก็สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้คนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเข้ามาโดยจำกัดนะครับ ว่าคนอื่นไม่สามารถเข้ามาได้ มีแค่เพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้คนนั้น เท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับนะครับเราแต่ว่านะครับเราต้องปิดไอ้นี่ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากให้แค่คนเนี้ยเข้ามานะ หรือเราจะเปิดไอ้นี่ก็คือหัวข้อมันแยกกันนะ ถ้าสมมุติเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเพื่อนเราทุกคนสามารถเข้ามาได้ แต่ถ้าเราปิด อันนี้ก็คือเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนเราหรือเพื่อนเราอยากให้เข้ามาโดยจำกัดนะ ว่าคนอื่นเพื่อนเราก็เหมือนกันคนอื่นไม่สามารถเข้ามาได้ แต่เป็นคนที่เราเขียนชื่อตรงนี้เท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ต้องพิมพ์ไปตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนนะครับ private server link นะครับ ก็คือ link private server นั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากให้ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเลย อยากให้มีลิงก์ให้แค่คนคนเดียวหรือให้หลาย ๆ คนนะครับ เข้ามาโดยจำกัดที่สมมุติว่ามี message อยู่ message หนึ่งนะครับ เป็น message เพื่อนเราเพื่อนขอลิงก์เซิร์ฟเวอร์ไปยืมเล่น หรืออยากให้เขามาเล่นด้วยแล้วก็ส่งลิงก์เซิร์ฟเวอร์ไปสำหรับเพื่อนคนนั้นจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือเป็นเพื่อนกันก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้เพื่อสร้างเลยนะครับ กดตรงนี้ทีหนึ่งนะ จากนั้นเพื่อความอ่าเรียกว่าอะไรเพื่อความง่ายดายนะครับ ในการ Copy นะครับ ให้เรากด Ctrl C ไปด้วยนะครับนี่ กดย้ำๆไปนะครับ แต่สำหรับมือถือเนี่ย มันจะมีการ copy มันจะมีปุ่ม copy ให้เราเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเพื่อความมั่นใจขอให้กดตรงนี้แล้วก็กด Ctrl C Ctrl C นะครับ ในคอมแต่ในมือถือเขาจะมีเลยนะ แล้วก็ให้เราแบบไปส่งในไหนก็ได้นะครับ สมมตินี่ผมจะส่งให้เพื่อนผมนะ สักคนนี่นี่ ส่งไปนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือลิงก์ private server นะครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการสร้างนะครับ private server ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ